เดินเข้ามา เดินเข้ามาส่องตรงนี้ การปลด สายพาน ดูที่มือนะปึ๊บ ส่องดูลูกรอก ตรงนี้ เรียบร้อยปุ๊บ ตรงนี้ อ่า ดูดู อ่าดูที่ตรงนี้ดูที่ตรงนี้ อ่า ดูที่มือ ปึ๊บ ใช้ตัวนี้นะครับ ออกมา เป็นแบบนี้ โอเคปิด